สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวมี เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะ ของเอ่อ 7-11 มาเล่าให้ฟังนะท่านผู้ชม มีใครไม่รู้จักเซเว่นไหม น่าจะไม่มีคนที่ไม่รู้จัก 7-11 นะท่านผู้ชมเนาะ 7-11 นี่ดังมากเพราะว่ามี เฉพาะในเมืองไทยนี่ก็มีเป็นหมื่นๆสาขานะท่านผู้ชมมีเยอะมาก เดินเข้าซอยไหนซอกไหนถ้าไม่มีเซเว่นนี่ ถ้าในเมืองไทยนี่จะแปลกมาก <laughs> เพราะว่า เซเว่นนี่จะอยู่ตามทุกซอกทุกซอยบางที ร้านอยู่ตรงข้ามมันก็มี ก็เลยมีน้องคนหนึ่งเขาเขาเข้ามาถามในโซเชียลเนาะบอกว่า เขาอยากอยากจะไปสมัครสมัครงานที่เซเว่น 7-11 ทีนี้ 7-11 มันมีแฟรนไชส์ท่านผู้ชมท่านผู้ชมมันจะมีแฟรนไชส์ด้วยใช่ไหมทีนี้น้องเขาเลยไม่รู้ว่า จะสังเกตมีวิธีการสังเกตยังไงว่า 7-11 ไหนที่เป็น เอ่อของบริษัทของเซเว่นเองหรือว่า เอ่อเซเว่นไหนที่เป็น ของแฟรนไชส์ว่างั้นเถอะท่านผู้ชมทีนี้ตาต้าพาเที่ยวก็เลยมีเกร็ดเล็กน้อยมาให้เราฟังว่าเออเวลาเขาไปสมัครงานก็ต้องไปสมัครที่ ที่เป็นบริษัทของของมันโดยตรงใช่ไหมล่ะเออ แล้วแฟรนไชส์ อ่ะเราจะรู้ได้ไงว่า ร้านเซเว่นตรงนี้มันเป็นมันสมัครงานได้ไหมหรือมันเป็นของแฟรนไชส์เราจะดูยังไงใช่ไหมท่านผู้ชม เอ่อ อันดับแรกมารู้จักคำว่าแฟรนไชส์ก่อนท่านผู้ชม แฟรนไชส์ก็คือ เป็นชื่อเรียกธุรกิจนะท่านผู้ชมโดยมีการให้สิทธิ์และส่วนครอบครอง ให้ ทำการบริหาร จัดการทั้งหมด อยู่ในมือของผู้ที่เป็นแฟรนไชส์เนาะ และผู้มีกรรมสิทธิ์โดยชอบธรรมก็เรียกว่าแฟรนไชส์ก็คือเหมือน เหมือนคล้ายๆว่ามาซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วก็ไปตั้งตั้งร้านอะไรประมาณเนี้ยก็เรียกว่าแฟรนไชส์นะท่านผู้ชมนั่นแหละทีนี้ คงอยากจะทราบแล้วเนาะว่า เราจะดูไงว่าไหนเป็นบริษัท ของเซเว่นจริงอันไหนเป็นเป็นแฟรนไชส์เนาะก็คือดูง่ายๆเนาะ บริษัทของ บริษัทของ 7-11 นี่คือเขาเรียกว่าเป็น ซี พี โอ เนาะท่านผู้ชม ซี พี โอ เนาะคงจะคงจะรู้จักกันอยู่ ถ้าเป็น ถ้าเขียนป้ายติดไว้หน้าร้านว่า บริษัทจำกัดหรือบมจเนาะบริษัทจำกัด ซี พี โอ นี่ก็คือเป็นเป็นเอ่อบริษัทของเซเว่นโดยตรงเนาะ แต่ถ้าเห็นเขียนไว้ที่หน้าร้านเขียนว่า ห้างหุ้นส่วนจำกัด ห้างหุ้นส่วนก็คือเป็นหุ้นส่วนกันเนี่ยห้างหุ้นส่วนจำกัด ซี พี โอ นี่ก็คืออันนั้นแหละก็คือเป็นแฟรนไชส์ท่านผู้ชม เป็นอะไรที่ง่ายๆแต่ว่าตอนแรกตาต้าพาเที่ยวก็ไม่รู้หรอกพอดีมา มาค้นค้นหาข้อมูลเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเนาะมาให้เอ่อทุกทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านได้ ได้ได้มีความรู้ในในจุดจุดนี้เนาะนี่จริงๆเราก็ไม่รู้หรอกเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนเส้นผมบนภูเขานะท่านผู้ชม เหมือนว่าเอ๊ะเราก็สงสัยเอ๊ะ เอ๊ะแล้วน้องก็ถามว่า มันแตกต่างกันยังไงใช่ไหมเออก็เลยถึงบางอ้อเลย ถ้าเป็นของเซเว่นแท้จะเป็น บริษัทจำกัดบมจเนาะ ซี พี โอ เนาะส่วนถ้าเป็น ถ้าเป็นแฟรนไชส์ก็จะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเนาะท่านผู้ชมห้างหุ้นส่วนจำกัด ซี พี โอ อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม นั่นแหละแล้วก็มีคนถามต่อว่า ถ้าเราจะอยากจะเป็นเจ้าของ เซเว่น อีเลฟเว่น เป็นแฟรนไชส์เนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่อันนี้ตาต้าก็ หาข้อมูลมาให้เรานะท่านผู้ชมก็คือ ค่าใช้จ่ายในการเปิดร้านประมาณ สี่แสนแปด สี่แสนแปดหมื่นท่านผู้ชม ค่าใช้จ่ายนะ สี่แสนแปดหมื่น แล้วก็ มันจะมีค่าค้ำประกันด้วยนะท่านผู้ชมค่าค้ำประกันความเสียหายหนึ่งล้านบาท ก็คือถ้าเราอยากจะ เป็นเจ้าของ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ไม่ยาก ขอให้มีเงินเนาะ ขอให้มีเงินหนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นก็สามารถไปติดต่อกับ เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ แล้วก็ เซเว่นเขาก็จะให้ความแบบว่า ดูว่าสถานที่เป็นยังไง เอ่อสถานที่เหมาะไหมที่จะเปิดร้านอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเขาจะมาดูแลให้อีกทีหนึ่งเนาะมันเป็นพี่เลี้ยงอะไรประมาณนี้ ถ้าใครอยากจะเปิดร้านก็ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นนะท่านผู้ชม <laughs> อยากอยากมีเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะอยากมีอยากเป็นเจ้าของ เซเว่น อีเลฟเว่น กันเนาะ ก็คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ท่านผู้ชม เอ่อคลิปตาต้าพาเที่ยวก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากนะครับ รักตาต้าน้อยๆขอให้รักนานๆนะครับตอนนี้ตาต้าพาเที่ยวก็มีโครงการที่อยากจะให้มีคนมา subscribe เนาะคนติดตาม หนึ่งหมื่น คนตอนนี้ก็มาครึ่งทางแล้วท่านผู้ชมก็ขอ ท่านใดที่ยังที่ที่ชอบคลิปของตาต้าพาเที่ยวแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตาต้าพาเที่ยวด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอคงจะมีแค่นี้ท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านมีความสุขมากนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย